พี่หยิบมาเลยเก้าอี้มาตัวนึงเลย หมดเลยนะคะ
กุ้งใหญ่น้ำแข็งใส่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ
มาครับดูแถวกันเลย นี่ครับแถวยาวถึงหน้าตลาดเลย
นี่สาธิตวิธีการตักนะครับ สาธิตวิธีการตักนะครับ โอ้นี่สาธิตวิธีการตักนะครับ
โอ้โห โอ้โห100 บาท
ตักให้ได้แบบนี้นะครับ
อ่ะ test อีกรอบ test อีกรอบ test หนึ่ง
ตักเลยไหมเอาเลยไหมน้ำแข็งเอาเลย